เออสวัสดีด้วยนะครับพบกับรายการ VLCG นะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Buddy Jump นะ เป็นเกมใน เอ่อ มือถือ อันหรือ Android อะไรก็ว่าไปเอ้ยก็ว่าไปถึงหรือเปล่า ไปดูกันครับ โอ้ย เฮ้ยรอดอยู่ รอดอยู่ รอดอยู่ เราก็อ๋อครับ เราก็ไม่สนใจคำหลัง อุ้ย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 รอดรอดรอด จังหวะนี้รอด อย่า รอด รอดอยู่ อย่ามายุ่ง รอด อุ้ย รอดอยู่ รอดอยู่ ไปอยู่ ได้อยู่ โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว ไปได้ไงไม่รู้ <laughs> เอาละครับ จะถึงยี่สิบหรือไม่ สิบห้าแล้ว สิบหกแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแล้วครับ ยี่สิบแล้วนะฮะ โอเค ก็ พอแล้วครับ อือหือ ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้เราได้ยี่สิบแล้วนะครับ แล้วก็จะไม่เพิ่มเลยหรอก เออ ก็ต่ออีกสักหน่อยนะ ก่อนไป อุ้ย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  ดินดิน เฮ้ย โอ้โห เฉียดหัว เออ เฉียด เฉียดไป ตัวนี้เฉียดไปแล้ว เฉียดไปแล้วแล้วไง เอ้ย โอ้โห จบ